Sup guys, welcome to poppyzaa Channel ตอนนี้เขาอยู่กับผมนะครับ poppyzaa ในเกม C9 วันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่ 2 ของซีรีส์ คู่มือในการเล่น Tutorial นะครับของ C9 นะครับขอ skip เนื้อเรื่องก่อน ในวันนี้ผมจะสอนในเรื่อง เบื้องต้นของ quest แรกที่เราควรจะรู้ควรจะจำเป็นที่จะต้องทราบ แล้วก็หน้าต่างเมนูต่างๆ ในหน้าจอของเราเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ แบบละเอียดหน่อยเนาะ นะครับ ก็ขอเริ่มจากระหว่างนี้ก่อนเลยก็คือ C9 เนี่ยมันเป็นเกมเก็บเวลนะครับ ที่ผมบอกเป็น action นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการล็อกเป้า การทำ combo ต่างๆนะครับ จะออกแนวเหมือนเกม Third Person Shoot ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนตรงนี้ซอสมาไว้นี้ก่อนนะครับ โดยที่ ผมจะไล่จากหน้าต่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ด้านมุมซ้ายนะครับก็จะเป็นหน้าต่างตัวละครเรานะครับเลเวลนะครับอาชีพนะครับหลอดเลือดชื่อตัวละคร VIP หลอด mana แล้วก็ใบเกิดนะครับ ใบเกิดที่จะเป็นรูปเหมือน แผ่นกระดาษเนี่ยเขาเรียกใบเกิดนะครับซึ่งใบเกิดนั้นเขาจะมีให้ทุกวันวันละ 5 ใบนะครับ เมื่อครบถึง 7 โมงเช้าแล้วก็จะรีใบเกิดให้เป็น 5 ใบใหม่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเหลือใบเกิดเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ทีนี้ด้านซ้ายไปแล้วเรามาดูด้าน ล่างกันบ้างนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ด้านล่างที่เราเห็นกันอยู่นั้นก็คือเป็นสล็อตช่อง skill นะครับ ซึ่งผู้เล่นมือใหม่ที่ไม่เคยเข้าเกมนี้เลย นั้นจะมีช่องสล็อต skill แค่ช่องเดียวคือ1ถึง0นะครับ ให้กดลูกศรสีฟ้านี้ขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นอีกช่องหนึ่งขึ้นมา Z X C V B G T N นะครับ ซึ่งไอช่องสล็อตเนี้ยเราสามารถ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนปุ่มได้ถ้าเราไม่ถนัดเนาะ ระหว่างนี้ที่เราดูไปก็มันจะมีสอนวิธีการกดเล่นต่างๆ แล้วก็ เรียนรู้ตามกับเขานะครับ เพราะว่าจำเป็นเนาะ เกมนี้มันไม่ได้แบบ วิ่งเข้าไปสู้ประจันบานสู้หน้า มันมีแท็กติกในการหลบการเคาน์เตอร์ต่างๆ นานานะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ศึกษาก่อน ช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเนาะ โอเค หน้าต่างด้านล่างเรายังพูดกันไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยว skip ตรงนี้ก่อน โอเค หน้าต่างด้านล่างนั้น พอหลังจากท่องแท็บ skill ไปแล้ว ด้านขวาเรานั้นจะมีสล็อตที่เราเปลี่ยนได้ถึง 5 แถบนะครับ เลข1 0 อันนี้ ผมยังหาคีย์ลัดไม่เจอว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ เปลี่ยนยังไงนะฮะ ก็ถ้าใครเล่นก็อาจจะต้องใช้เมาส์เปลี่ยนอยู่นะครับ พยายามให้ชินกับไอ้สล็อตช่องข้างบนหน่อยแล้วกัน นะครับ ถัดจากไอ้ตรงที่ช่องเปลี่ยนแล้วนั้น จะเป็นปุ่ม PVP นะครับ ก็คือเข้าเซิร์ฟ Arena นะครับ จะต้องมีเลเวล 20 ขึ้นไปก็คือเปลี่ยนอาชีพแล้ว หรือว่ายังไม่เปลี่ยนอาชีพก็ได้แต่ว่าต้องเลเวล 20 นะครับ ช่องถัดมาก็คือช่อง Inventory กล่องใส่ของของเรานะครับ แล้วก็ช่องถัดไปก็คือ Cash Shop นะครับ สำหรับหน้าต่างเติมเงินนะครับ หน้าต่างซื้อของร้านค้าประเภทเติมเงินนะครับ โอเค ในหน้าต่างนี้เราก็จะเห็นว่า อันนี้คือตัว NPC นะครับ Master Alex มีเครื่องหมายตกใจอยู่ด้านบน เครื่องหมายตกใจอยู่ด้านบนนั้นหมายถึงว่า quest หลักนะครับ เราสามารถรับ quest ได้ ดูยังไงว่า quest หลักนะครับ ตัว E อย่างนี้ก็คือ quest หลักนะครับ เราก็กดรับมา แล้วเราก็ไปทำตาม quest หลักเขาบอกนะครับ เขาบอกว่า ปกป้องเมืองนี่นั่นจะต้องไปคุยกับนี้จะต้องไปหาฟอนต์ด้วยนะครับ สถานที่เราจะต้องไปทำ quest คือ Waterford Village ก็นี่อยู่ด้านขวาบนนะครับ Waterford Village โอเค จากด้านล่างมาแล้ว ด้านล่างก็จะมีหลอด Stamina อยู่นะครับ Stamina นั้นจะมี 2 หลอดนะครับ คือ normal Stamina 150 หลอดสีฟ้า และ Booster Stamina 200 หลอดสีเหลือง ซึ่ง ไอหลอดสีเหลืองเนี่ยจะโผล่มาก็ต่อเมื่อหลอดสีฟ้าเราหมดแล้ว Stamina จะรีทุกๆ 7 โมงเช้าของทุกวันนะครับสำหรับหลอดสีฟ้า ส่วนหลอดสีเหลืองนั้นจะรีทุก 7 โมงเช้า วันเสาร์นะครับ จะรี 7 โมงเช้าวันเสาร์นะครับ อันนี้อยู่กับตัวชาแมนเนาะ ใครยังไม่รู้นะครับ ส่วนหลอดข้างล่างท้ายสุดนั้นจะเป็นหลอด EXP ของเราว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เลเวลก็ดูด้านซ้ายบนนะข้างๆรูปตัวละคร โอเค ผมก็พูดไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ทีนี้มาดูด้านขวาบนกันนะครับ ด้านขวาบนนั้นจะมีที่เขียนเลข0อยู่นะครับ ตรงนี้ หมายถึงหิน skill stone นะครับ ซึ่งหิน skill stone นั้นเราจะต้องซื้อ เพื่อเอาไปใช้ในการใช้ skill บาง skill ที่เขาเป็นพวก skill แบบ Advanced Action หนักๆนะครับ เขาจะต้องใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้เขายังไม่มีนะครับ จะต้องเปลี่ยนอาชีพก่อนเราถึงจะได้ใช้ หิน skill stone กันนะครับ เราสามารถหาซื้อได้จากร้านค้านะครับ นี่หน้าต่างเรียน skill เขาก็จะให้เราไปเล่นแล้วเรียน skill นี้เราก็ตามเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบาย ทีหลังทีละอย่างนะครับ ถัดมาจากในหน้าต่างนั้นเป็นช่อง minimap นะครับ ตรงนี้เป็น minimap รอบ minimap นั้นก็จะมี weekly buff นะครับ มี ดู zoom out zoom in zoom out ของ minimap นะครับ แล้วก็มีธงอันนี้คือ PVP นะครับ I ก็คือ information นะครับว่าเขาให้เราทำอะไรเนาะ แล้วก็กุญแจ ซึ่งกุญแจนั้นเดี๋ยวเรากลับเมืองแล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่ากุญแจนั้นเราไว้ทำอะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้หน้าต่างของเราที่เราพูดไปหน้าต่างหน้าจอเกมเบื้องต้นนั้นเราพูดครบไปแล้ว
ดูเหมือนว่าช่วงนี้พวก monster จะมีจำนวนมากขึ้น
เดี๋ยวเราต้องไปดูในด้านหน้าต่างอย่างอื่น
เราต้องสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน
ที่ เรายังไม่ได้พูดกันไปนะครับ หน้าต่างที่เราเป็นคีย์ลัดในเกมต่างๆ ที่เราควรจะเรียนรู้ทั้งหน้าต่าง quest หน้าต่าง skill หน้าต่างกิลต่างๆ นานา แล้วก็รวมทั้งแผนที่ในเกมด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของ option เสริมต่างๆนะครับ ค่อยพูดดีกว่าเรื่อง option เสริม เพราะว่า พูดแค่เรื่องอันเดียวก็พอเนาะทีนี้เราก็เข้ามาในเมืองแล้วตอนนี้เราเข้ามาในเมืองจริงๆแล้วนะครับก็จะเป็น เมืองวอเตอร์ฟอร์ดที่เมืองจริงๆเลยอันนี้คือเมืองแบบเจอผู้เล่นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับเป็น
ดูเหมือนว่าช่วงนี้พวก monster จะมีจำนวนมากขึ้น
สถานที่ตั้งต้นก่อนที่เราจะลงไป dungeon นะครับซื้อของต่างๆนานาเปลี่ยนย้ายเมือง อะไรแล้วแต่นะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ รู้จักของตรวจสอบความปลอดภัยอันนี้ก่อนนะครับใครที่เพิ่งเข้าเกมครั้งแรก ID ครั้งแรกเลยนะครับจะต้องตั้งรหัสขั้นที่2
ข้าสัมผัสกลิ่นอุ่นในตัวท่านได้
pass ขั้น2เพื่อป้องกันการโดนแฮ็ก นะครับจะอยู่ตรงนี้เป็นรูปกุญแจนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับแล้วก็กดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ไปตั้ง
ตรงนี้ก็เป็นเมืองผู้ผจญภัยที่มีพรสวรรค์มากมาย
password แล้วรวมทั้งคำถามกันลืม นะเมื่อตั้งแล้วก็ เขาจะให้ใส่รหัส password นะครับทุกครั้งที่เวลาเราเข้าเกมครั้งแรก เวลาเราจะดึงของโอนซื้อของอะไรพวกนี้นะครับแล้วเราก็พอเราใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสเราก็กดปุ่มเปลี่ยนได้นะครับ นี่ขอให้ลง dungeon อันแรกนะครับก่อนที่เราลงนั้นผมขอพูดเรื่องหน้าต่าง อย่างอื่นก่อนนะฮะหน้าต่างอย่างอื่นเนี่ยเขาจะมี โดยรวมทั้งหมดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับมี P Y K L U O J F1 H นะครับแล้วก็มี F6 กับ F8 นะ เยอะมากนะผมขอไล่ทีละหน้าก่อนเริ่มจากด้านซ้ายมือเราเลย ตัว P นะครับคือดูค่า stat ต่างๆของตัวเราตั้งแต่ชื่ออาชีพ guild Aspire Legend PVP Rank บาบาบาคุณสมบัติทั้งหมดของตัวละครเรานะครับ ถัดมาก็คือตัว Y นะครับ Y นั่นก็คือ Skill Book ปิดหน้าต่างอื่นก่อน Y นั่นก็คือหน้าต่าง Skill Book ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยคุยกันทีหลังอันนี้นะครับ ตัว K นั้นเป็นหน้าต่าง Skill มี Skill จะมี Action Command แล้วก็ Passive นะครับซึ่ง Action นั้นจะเป็น Skill กดที่เราต้องมาไว้ในสล็อต Skill Command นั้นจะเป็น skill ที่กดคีย์ลัดต่างๆบนคีย์บอร์ดนะครับที่ไม่ได้เป็นที่นอกเหนือจากปุ่มพวกนี้นะครับPassive จะเป็น skill ติดตัวที่ติดตัวเราไปเลยเวลาเราอัพแล้วอาจจะเป็นพวกเพิ่ม critical เพิ่ม mana หรือว่า เป็นเพิ่ม movement เพิ่มความเร็วในการเดินอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมพูดต่อเพราะว่าเราสามารถใช้ต่อได้ มีรับจองอะไรด้วยวะ <laughs> เยอะจัง โอเค เราเข้ามาแล้วนั้น ถ้าเราเล่นตั้งแต่ฝึกหัดมาจะมี NPC คอยสอนเราอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าใครข้ามช่วงฝึกหัดตอนแรกที่ผมเล่นไปก็จะไม่มีตรงนี้ให้เนาะ เมื่อเรา ถึงตรงไหนแล้วหน้าต่างตัว L ใช่ไหมตัว K ไปแล้วตัว L L คือหน้าต่าง quest นะครับนี่เขาก็มีบอก E คือเนื้อเรื่องนะครับ ปกติก็คือ N นะครับ D รายวันนะครับ ซึ่ง quest D เนี่ยไม่ต้องไปรับ quest D เนี่ยจะอยู่บนกระดานในเมือง ตัว P ก็คือ quest party นะครับ EV event นะฮะ C อันนี้ quest จำเป็นเพราะ quest เปลี่ยนอาชีพ T ฝึกฝน R ลองอีกครั้งนะครับ ซึ่ง quest เราเนี่ยเราสามารถ เก็บ quest ของเราได้สูงสุดคือ 20 quest นะครับไม่นับ quest tutorial นะ ไม่นับ quest ตัว T นะครับ เวลาเราจะใส่ skill เราก็ลากลงมาเนาะพอถัดจากตัว L แล้วก็จะเป็นตัว U นะครับ U คือหน้าต่างกิล หน้าต่างกิลเราก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็กด เข้าร่วมอะไรต่างๆได้นะครับเมื่อเราเข้าร่วมแล้วเราก็สามารถดูสมาชิกของกิลแล้วก็เข้าบ้านกิลได้นะครับ O ก็คือ Community ดูว่าเราสามารถ add ใครก็ได้เป็นเพื่อนนะครับ โดยที่คนที่เรา add เนี่ยไม่จำเป็นต้องรับคำขอก็คือเราสามารถเหมือนรักเขาข้างเดียวก็ได้นะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็สามารถบล็อกได้นะครับ ซ่อน รายชื่อต่างๆเนาะ ตัว J หน้าต่างอาชีพเสริม อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ หน้าต่างอาชีพเสริมแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องสอนแยกไปนะฮะ F1 คือข้อมูล คู่มือฝึกสอนทุกอย่างในเกม ซึ่ง ผมคิดว่าคงไม่มีใครอ่านหรอกนะฮะ ก็ดูคลิปผมเอาก็แล้วกัน H ก็คือหน้าต่าง Adventure Book อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันทีหลังเพราะว่ายาวนะครับ แล้วก็ F6 คือ หน้าต่างของสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็เก็บไว้ในคลังในตัวของกระเป๋าเราแล้ว ก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ส่วน F8 นั้นเป็นหน้าต่างผมกดไม่ได้ ถ้ากดแล้ว การอัดคลิปผมจะสิ้นสุดทันทีนะครับผมใช้ F8 ในการกด F8 นั้นจะเป็นหน้าต่าง Arena แบบ season ที่เป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกัน ตอนนี้ผมขอเริ่มมาเรื่องทำ quest อันนี้ก่อน เพราะว่าเรื่องทำ quest เริ่มแรกตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับ เสียงตัวละครของผมอาจจะไม่เหมือนเสียงของคนอื่นนะ เพราะว่าใช้เสียงของเกาหลีเนาะ ใครอยากได้เสียงเกาหลีก็ลองไปหาคลิปกันดูมีอยู่นะครับใน ซีรีส์ของC9ธรรมดา แล้วก็เก็บของไปนะครับ แล้วก็ดูพยายามเล่นๆไปแล้วก่อนถึงห้องบอสเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่าเอ้ย quest เราเสร็จหรือยังเขาให้ทำอะไรเพิ่มไหม อย่างที่ผมบอกไป Shaman เขาจะไม่ค่อยเน้นในการคลิกซ้ายเท่าไหร่นะ แต่ผมเล่นคลิกซะเยอะเลย <laughs> แล้วจะเน้น skill เพราะว่าเขาเป็นสายเวทเนาะ แท่งนี้ก็คือแท่งฟื้นฟู ค่าเลือดและค่า mana นะครับ ให้เต็มทันทีไม่ว่าคุณจะมีค่าเลือดและ mana เท่าไหร่ก็ตามนะครับ ซึ่งทุกด่านจะมีทุก dungeon จะมีทุกระดับจะมีหมดแต่ว่าอยู่ที่ตรงไหนของด่านแค่นั้นเองเนาะ ที่ผมต้องมาเล่นช่วง quest อันแรกตั้งแต่ tutorial แล้วก็รวมอันนี้ให้ดูเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องรู้นะครับ เรารับ quest tutorial แล้ว quest tutorial ทำด้วยก็ดีนะ ช่วงเลเวลแรกๆนะครับ เพราะมันให้ EXP ให้ตังค์ด้วย เราต้องโฟกัสที่บอส อันนี้เป็นเกมลง dungeon นะครับ ไม่ใช่ Open World เพราะฉะนั้นการต่อสู้นั้นจะจบด้วยการจบท้ายด้วยการฆ่าบอสของ dungeon นั้นๆ ก็เราก็จะเห็นหลอดบอสอยู่ด้านบนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ skip ได้ไหม skip ได้ โอเค ถ้าใครเล่น ช่วงเริ่มเล่นมาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะ มียามาให้นะครับ โอเค อันนั้นชิ้นไอ้พวกนั้นผมไม่เอา เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาให้รู้เรื่องที่จำเป็นก่อนนะครับ จบดันแล้วเขาก็ให้เราเปิด2กล่องเนาะ ไม่ใช่ของอาชีพเรา แล้วก็ขายก็ได้ โยนทิ้งก็ได้แล้วแต่ นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กลับเมืองโดยการกด F10 หรือว่ากด ESC แล้วก็เลือกกลับเมืองก็ได้ เพราะ quest เราเสร็จแล้ว เรากลับมาที่เมืองแล้วเราต้องมาส่ง quest แล้วเขาจะให้ของรางวัลชิ้นหนึ่งที่ผมจะต้องพูดเรื่องนี้ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะจบคลิปนี้ แล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ quest อันแรกคือ Novel Adventure Chest ซึ่ง
ตรงนี้ก็เห็นแววพวกนักผจญภัยที่มีพรสวรรค์มากมาย
quest อันเนี้ยที่เราลงไปเมื่อกี้ ถ้าใคร skip tutorial จะไม่มี quest อันนี้ เขาจะไม่มีของรางวัลอันนี้มาให้นะครับ ผมเลยแนะนำว่าให้ เล่นจะได้มีของ
ท่านนักผจญภัยเดินทางมาช่วยเหลือเมืองวอเตอร์ฟอร์ดเหรอ
รางวัลอันนี้ขึ้นมาซึ่งมันสำคัญนะ มันก็สำคัญนะแถมเราไปเล่น
ดูเหมือนท่านมีอะไรจะพูด
tutorial นั้นเราก็ได้เลเวลเป็นเลเวลฟรีเป็นเลเวล2ด้วยซ้ำ นะครับ เกมนี้จะเน้น combo นะ จะเน้น combo ซะมาก เพราะฉะนั้น พยายามฝึกฝนนะครับ ไม่ combo ได้ไหมได้ครับ มีบางอาชีพที่ไม่จำเป็นต้องเล่น combo นะครับ เช่น Ranger หรือว่า Warden นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่น combo มากนะครับ แค่เอาให้โดน skill ให้โดน จังหวะให้ดีก็พอแล้วนะครับ
ถ้าเข้าใจพลังวิญญาณ เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นในไม่ช้า จงทักทายและขอบคุณดวงวิญญาณเหล่านั้น
ทีนี้เรามาเรียน up skill ใช่ไหม แล้วก็มา up dash attack แล้วก็ inversion นะครับ ซึ่ง skill เนี่ย จะแตกต่างกับเกมอื่นหน่อย ผมขออธิบายความแตกต่างของเรื่องของ skill ของเกม C9 กับเกมอื่นนะ คือถ้าเกมเก็บเวลทั่วไปเนี่ย เขาจะมีนะ slot skill เนี่ยเยอะมาก มี1ถึง0แล้วก็ shift 1ถึง0 control 1ถึง0 alternate 1ถึง0ซึ่งมันวุ่นวายมาก ทำให้ คนที่เล่นเนี่ย จะต้องใช้การกด macro นะครับ ใช้ปุ่ม macro คำสั่ง macro คำสั่งชุด เพื่อให้การกด skill นั้นราบรื่นและง่ายมากขึ้น C9 เนี่ยเขาจะเป็นเกมเน้น combo เขาเลยตัดเรื่องที่แบบว่าต้องกดอะไรยุ่งยากเนี้ย โดยการมี skill command ขึ้นมาโดย แล้วก็ใช้พวกสล็อตที่อยู่ ใกล้เคียงกับมือที่เรากดเนี่ย WASD เนี่ย ปุ่มใกล้เคียงเนี่ย เป็นการกด skill action เพิ่ม แล้วก็ skill ส่วนไหนที่ มันอยู่นอกเหนือ action เขาก็จะมาอยู่ใน command ซึ่ง skill command เนี่ยวิธีการเรียกใช้ skill command เนี่ยมันมีไม่กี่ปุ่มหรอก คลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์ W A S D Shift แค่นั้นเอง มีปุ่มแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่ามันกดอะไรบ้าง อาจจะกด W คลิกขวา S คลิกขวา กด S พร้อมกัน S กับ F อย่างเงี้ยมีปุ่ม F ด้วย มีปุ่ม F ด้วยลืม มีปุ่ม F ด้วยที่เขาใช้ในการมาเป็นcommand skill นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเขาเอามาทับซ้อนกันทำให้การเล่นมีการต่อเนื่องมากขึ้น เพราะว่าบางทีเราต้องกดปุ่มโดยใช้คีย์ลัดบนคีย์บอร์ด แล้วก็กดปุ่มใน action ในสล็อตเนี้ยผสมกันนะครับ ทีนี้เรามาเรื่องเราพูดกันครบแล้วเนาะมาเรื่องบนแผนที่ในเกมหน่อยดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าแผนที่ในเกมเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายจนแบบเรามือใหม่เนี่ยมึนกันเลยทีเดียวนะก็ให้รู้กันก่อนเลยว่าทุกแผนที่เนี่ย warehouse เนี่ยคือคลังเก็บของเราก็คือตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยตรงนี้คือคลังเก็บของเรานะครับWaterford
ฉันจะดูแลสินค้าของท่านอย่างดีเลย
Market จะอยู่ข้างในตึกนะ อยู่ข้างในตึกก็ซื้อพวกของต่างๆ ของชำร่วย พวก
ถ้ามีอาวุธที่คมพอจะเชือดพวก monster ได้เพียบ
ammo ของ สายอาชีพพวกธนูหรือว่าปืนนะครับ แล้วก็มียานิดๆหน่อยๆสำหรับมือใหม่นะครับ
นี่เขาเรื่องสำคัญสักทีสิ
ยาเลือดยา mana แล้วก็เนี่ย skill stone หิน skill ที่เราใช้กันตรงนี้เนาะ แล้วก็อาวุธอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องไปซื้อหรอกนะครับเราสามารถ
แล้วน่าทะนุถนอมจริง
เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
เอานี่อันนี้ก็น่าสนนะ
ไม่ต้องซื้อหรอก จริงเราสามารถหาได้ใน dungeon นะครับอาจจะมีหินตีบกนะ
แค่ตรวจได้วัตถุดิบสดๆก็เชิญทางนี้เลย
แต่ว่าผมคิดว่ามันก็แพงเนอะเราก็หาใน dungeon ดีกว่า
วายเกลียด คุณพี่นี่เองเจอกันอีกแล้วนะคะ
แพงมากนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้ผ่านไปแล้วจุดสำคัญอีกอันหนึ่งที่จำเป็นต้องรู้เพราะมือใหม่น่าจะพลาดกันเยอะก็คือ Blacksmith บนแผนที่ Blacksmith นั้นจะมีหน้าที่ทำทุกอย่างเกี่ยวกับของตัวละครเรา
อยากลองดูสักตั้งไหมล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลอมย่อยตีบวก ซ่อมของนะครับ แล้วก็ซ่อมกันตรงนี้นี่ตัว Blacksmith เนี่ยนะครับ แล้วก็มาซ่อมกันตรงนี้เนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นการ
เห็นท่าทางอาจารย์อามาโม่แบบเนี้ย
ติดตั้ง option เสริมให้กับชุดเกราะและอาวุธนะครับ
ชิ้นงานของเขาปราณีตอย่าบอกใครเชียว
ก็คือตัวที่อยู่ข้างๆ Blacksmith นี่แหละนะครับ อันนี้คือ craft นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เราจะเห็นอีก2นายเนี้ยซึ่งมันไม่มีเขียนบอกในแผนที่เนาะ มันจะมีอยู่แค่บางจุดในแผนที่ เดี๋ยวผมจะค่อยพูดไล่ๆกันไปตอนบอกข้อมูลในเมือง แต่นี่เราต้องรู้เป็นพื้นฐานก่อน อันนี้คือ
เจ้าทุ่มข้างๆข้าที่เหมือนกอบลินจะเป็นคนจัดการให้เอง
พวกร้านค้าที่แบบผู้เล่นทั่วไปเขาเอามาขายของกันเนาะ Artisan Workshop อยู่ข้างในอยู่ในนี้นะครับ เดินตรงเข้าไปนะครับ ก็คืออาชีพเสริมนะครับ แล้วก็ Skill Trainer นะครับ ตรงนี้ก็จำเป็นสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เป็นจุดที่เรา up skill นะครับ ซึ่งเราจะไป up skill กับ NPC ที่เป็นสายของเรานะครับ fighter ก็ไป up กับ fighter Shaman ก็ up กับ Shaman Hunter ก็ up Hunter นะครับ เราเล่น Shaman เราไป up กับ NPC Hunter เราก็ up ไม่ได้หรอกนะแล้วก็แค่คุยได้อย่างเดียว อย่างเงี้ยเราเดินไปเนี่ย NPC Hunter ปุ๊บ up ไม่ได้
มาตรฐานของ
เราก็ต้องไป up กับตัว Shaman
มันต่างกับเจ้าทึ่ม
จงทักทายและขอบคุณดวงวิญญาณเหล่านั้น
แล้วก็ dungeon ก็สามารถเข้าได้ทั้งสองทางทั้งซ้ายบนแล้วก็ซ้ายล่างนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่นี้ที่ควรจะรู้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลงรายละเอียดแผนที่ในทุกเมืองที่เราจะได้ไปเจอกันเราค่อยว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บอกข้อมูลครบหรือยังครบแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้อ้อยังไม่หมดอันนี้ด้วย ไอ้กล่องที่เราได้มา พอเราได้มาใช่ไหม อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ คือมือใหม่เนี่ยถ้าใครเล่น tutorial เนี่ยเขาจะมีอันนี้มา Aspire the Adventure Begins ให้เรากด double click แล้วก็ใช้ซะปุ๊บ เราจะได้ใช้แล้ว แต่ว่าเราจะหาไม่เจอว่าเฮ้ยใช้แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ กดตัว P ขึ้นมา เห็นแว่นขยายนี้ไหม Aspire มันเขียนอยู่เห็นป่ะ Aspire นะครับแว่นขยายอันแรกนะครับแล้วกด Aspire ขึ้นมาปุ๊บมันจะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ไอ้พวกนี้คือ Aspire ทั้งหมดที่มันมีอยู่ในเกม ซึ่งเราไม่มีเราไม่มีอยู่กับตัวเรา ที่เรามีก็คือไอ้เมื่อกี้ The Adventure Begin เรากดใช้ไปแล้ว แล้วก็กดติ๊กถูกดู Aspire ที่ใช้ได้ Adventure Begin เห็นปะรูปร่างอันนี้เลย นะครับ Aspire นั้นจะบวกอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ไปลากดูไอตัว Adventure Begin ก็จะบวกค่า stat ทั้ง 4 stat ที่จำเป็นของตัวเรา Strength Wisdom Health และ Intelligence รวมกันบวกกันอย่างละ 5 แล้วกดใช้งานปุ๊บค่า stat พวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นทันทีดูนะ มันก็เพิ่มขึ้นให้ปุ๊บตรงนี้ Aspire ก็ขึ้นชื่อละ The Adventure Begin แล้วก็ตัวละครเรานั้นก็จะมี S ไอเนี่ยไอสัญลักษณ์ที่เป็นใบไม้เนี่ยอยู่บนขวาบนของชื่อเราแล้วนะครับ ติดตัวอยู่ตลอดเวลาคนอื่นก็จะเห็นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Legend นะครับ ซึ่ง Legend เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Aspire ซึ่งแต่ Aspire เนี่ยต่างที่ว่า Aspire เนี่ยเราต้องไปซื้อมาไปหามา ซึ่งมันไม่มีการปลดล็อก อาจจะเป็นกิจกรรมหรือว่าไปเปิดกล่องสุ่มไอเทมต่างๆ หรือว่าเติมเงินแล้วก็ไปซื้อเข้ามานะครับไอพวกนี้เขาจะเป็น Aspire ส่วน Legend เนี่ยเราสามารถหาได้จากการไปปลด Achievement ในเกม เช่น หน้าต่างในหน้าต่าง H นี่แหละ มันจะเชื่อมโยงกับ Legend เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน แต่ว่า Legend เนี่ยที่เขามีเนี่ยมันมีทั้ง 2 แบบก็คือแบบที่ให้ค่า stat เพิ่มเหมือน Aspire ที่ให้ หรือ ไม่ได้บวกอะไรเลย แค่ ปลดล็อกเฉยๆ เป็น trophy ว่าเฮ้ยเราได้ปลดล็อก Legend อันนี้แล้วนะครับ ซึ่ง Legend เนี่ยเราต้องไปปลดล็อกตามในดัน อาจจะเป็นลงระดับ Master 20 ครั้งอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่แล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันว่า
ฝากของไว้กับฉัน
Legend เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ปลอดภัยหายห่วงเจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เรื่องพื้นฐานที่ควรจะรู้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้าจะเป็นอะไรเราติดตามชมกันนะครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน See ya สวัสดีครับ